เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ เป็น Toyota Corolla ครับปี สองพันแปด ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ไปขี่กันหล่อๆเลยเลยรูปทรงสวยงาม บอดี้สวยงามครับ แม็กหล่อๆครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคันนี้เครื่องเกียร์ดี ใช้น้ำมันล้วนแล้วนะครับดิสเบรกทั้งสี่ล้อ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดครับพร้อมกับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยใช้ได้ยาวๆกว้างขวางนั่งสบาย เบาะกำมะหยี่สีสวยไม่ขาดกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บานครับ สวยๆแอร์เย็นฉ่ำสู้แดดเครื่องดีด้วยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายความร้อนปกติ เครื่องเกียร์ดีไม่หลุดไม่หอนครับเกียร์ดีเลยช่วงล่างก็ยังดีครับเลี้ยวสุดไม่ดังซ้ายขวาไม่ดัง นี่ครับตกหลุมก็มีบ้างนิดหน่อยครับปกติรถตกหลุมก็ต้องมีกันบ้างเบาะสภาพดีครับสวยๆนวลๆไม่ขาด ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีรถสวยราคาถูกให้ท่านผู้ชมเลือกใช้กันประจำทุกวันเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย คันนี้ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะครับถ้าเป็นรถบ้านก็เกือบ สองแสน ครับแสนกว่าแน่นอน คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน ไปขี่กันหล่อๆได้ครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ บางน้ำเปรี้ยวนะครับฉะเชิงเทราท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สวยๆครับไปขี่ได้สบายหล่อแน่นอน สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ